ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง one พารวยนะครับ วันนี้ก็มารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ แปดทับแปดทับหกแปด นะครับ สำหรับผลงานในงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่สองตัว เก้าสี่ นะครับ สำหรับช่อง YouTube one พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก็มาบรรยายเสียงให้ท่านผู้ชม ได้รับชมเช่นเคย ทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ก็เข้ามารับชมรับฟังได้ที่ช่อง YouTube one พารวยตรงนี้นะครับ ส่วนช่อง YouTube วีพารวยก็ลงแนวทางสูตรคำนวณของสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เข้าไปรับชมได้นะครับ ส่วนช่องนี้ก็ลงแนวทางหวยลาวพัฒนาเป็นหลักนะครับ สำหรับสถิติผลหวยลาวที่ออกไปแล้วก็ได้รวบรวมนำมาให้ดูนะครับว่าตัวเลขออกอะไรไปบ้าง ยี่สิบเอ็ดทับเจ็ดทับหกแปด ออก สองสามหนึ่งเก้าสี่สอง ยี่สิบสามทับเจ็ดทับหกแปด ออก ห้าเจ็ดศูนย์สี่สี่ศูนย์ ยี่สิบห้าทับเจ็ดทับหกแปด ออก สี่แปดหกแปดสี่เก้า ยี่สิบแปดทับเจ็ดทับหกแปด ออก แปดศูนย์สองห้าสองแปด สามสิบทับเจ็ดทับหกแปด ออก ห้าหนึ่งสองแปดเจ็ดสอง หนึ่งทับแปดทับหกแปด ออก สามหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ด สี่ทับแปดทับหกแปด ออก ห้าศูนย์แปดสองสี่สอง หกทับแปดทับหกแปด ออก หนึ่งห้าเก้าสี่เจ็ดสาม แปดทับแปดทับหกแปด ก็รอผลออกนะครับว่าตัวเลขจะออกไปในทิศทางใด ซึ่งวันนี้ก็ได้นำมาให้ได้รับชมนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขของหวยลาวพัฒนานะครับ ตอนนี้ก็มาบรรยายในช่วงเช้านะครับ ก็อาจจะมีเสียงอึกทึกคึกโครมนะครับของผู้คนเดินผ่านไปมานะครับ และเสียงพูดคุยแล้วก็เสียงนกร้องนะครับที่แทรกเข้ามาสำหรับเลขนอกตารางนะครับ ก็จะมาในงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่เลขวิ่งอยู่นะครับ ตามที่สังเกตนะครับ ส่วนเลขนอกตารางในวันนี้ก็มีเลขสี่เลขเก้าเลขศูนย์จับคู่เป็น สี่เก้า สี่ศูนย์ เก้าศูนย์ ถ้ามาเบิ้ลก็เป็น สี่สี่ เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับแนวทางตัวเลขนอกตารางนะครับ ส่วนเลขในตารางก็มีเลขวิ่งสีน้ำเงินนะครับ ก็มีเลขสาม เลขสอง เลขหนึ่ง ส่วนตัวเลขคู่ประกบก็มีเลขแปด เลขเจ็ด เลขห้า เลขหกนะครับ ก็นำมาประกบคู่ ก็จะเป็นสีน้ำเงินกับสีส้มนะครับ ในบางครั้ง สีส้มก็จะไปประกบกับเลขนอกตารางนะครับ เลขวิ่งรูด ซึ่งก็ทางช่องของเราก็จะประกบเอาในตารางตัวเลขนะครับ ในการประกบคู่เป็นคู่ชุดสองตัว สามตัว สี่ตัวนะครับ ก็มาดูหวยลาวชุดสองตัวนะครับสำหรับแนวทางการจับตัวเลขตามตารางตัวเลขนะครับ ก็เลขวิ่งรูดในหลักสามก็ตั้งแต่ สามสิบ ถึง สามสิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า คัดมาเหลือสี่คู่ชุดคือ สามแปด สามห้า สามหก สามหนึ่ง ก็เน้นไปที่คู่ชุด สามห้า และก็ สามหนึ่ง นะครับสำหรับแนวทางตัวเลขของหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ แปดทับแปดทับหกแปด นะครับ ก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขนะครับที่นำมาให้ได้รับชมทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์สำหรับแนวทางตัวเลขหวยลาวพัฒนานะครับ ต่อไปก็เป็นหวยลาวชุดสองตัวในหลักสองหรือว่าหรือว่าเลขวิ่งรูดสองนะครับ ก็ตั้งแต่ สองสิบ ถึง สองสิบเก้า สองสิบ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า คัดมาเหลือสี่คู่ชุดคือ สองแปด สองเจ็ด สองหก สองห้า คัดเหลือน้อยตัวลงไปก็เน้นไปที่คู่ชุด สองเจ็ด และก็ สองห้า นะครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขชุดสองตัวสำหรับหวยลาววันที่ แปดทับแปดทับหกแปด ต่อไปก็เป็นเลขวิ่งรูดในหลักหนึ่งนะครับ ก็ตั้งแต่ หนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า คัดมาสามคู่ชุดคือ หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก คัดไปชุดเดียวก็เน้นไปที่คู่ชุด หนึ่งเจ็ด นะครับ ก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ แปดทับแปดทับหกแปด ครับ ก็รอลุ้นว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่ ก็ลงเป็นแนวทางให้ได้รับชมนะครับ ตัวเลขก็ไม่มีใครล่วงรู้ตัวเลขว่าออกอะไรก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็เป็นแนวทางหวยลาวชุดสามตัวนะครับ ตามที่ได้จับ ตามตารางตัวเลขในช่วงต้น คลิปวิดีโอนะครับ ก็จะมีสี่คู่ชุดดังนี้คือ หนึ่ง สอง ห้า แปด สาม หก เจ็ด หนึ่ง หก แปด สอง เจ็ด นะครับ ก็เน้นไปที่คู่ชุด หนึ่ง สอง ห้า แล้วก็ เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ แปดทับแปดทับหกแปด นะครับ ซึ่งก็รอลุ้นผลนะครับ ก็เป็นการถ่ายทำในช่วงเช้านะครับ ก็จะมีเสียงผู้คนที่พูดแทรกเข้ามาทำให้รบกวนสมาธิในการบรรยายไปบ้างนะครับ ก็เน้นไปที่คู่ชุด หนึ่ง สอง ห้า แล้วก็ เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ ก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ก็รอลุ้นผล ซึ่งก็จะออกในช่วงหัวค่ำนะครับ ตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ก็ลงไว้ในช่วงเช้าของวันออกนะครับ ต่อไปก็เป็นแนวทางหวยลาวชุดสี่ตัวก็จะมีสี่คู่ชุดดังนี้คือ สาม หนึ่ง สอง ห้า สอง แปด สาม หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก สาม แปด สอง เจ็ด ก็เน้นไปที่คู่ชุด สอง แปด สาม หก แล้วก็ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ ก็รอลุ้นผลวันที่ แปดทับแปดทับหกแปด ว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ก็มาบรรยายลงแนวทางให้ได้รับชมทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางตัวเลข ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคยนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่อง YouTube ฟันพารวย ก็สามารถรับชมได้ทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังสวัสดีครับ